สวัสดีปีใหม่นะครับ อะไรนะสองห้าหกเจ็ดเหรออ่า เสือผันกับเสือเผิน <laughs> ช่างในตำนานนะ กับผู้จัดการในตำนาน
มึง
ไม่ได้เจอตั้งนานนะวันนี้วันที่หนึ่ง
มึงถ้าถ่ายไม่หล่อเนี่ยห้ามออกอากาศนะเว้ย
วันที่หนึ่งมกราสองห้าหกเจ็ด คิดยังไงมาคุยกัน เออ ไม่เคยมาเจอกันเลยเนาะหลายปี ปีใหม่ก็มาเจอกันน่ะ
ถ้าไม่หล่อห้ามนะห้ามออกอากาศนะ
<laughs> ตกลงจะจะกลับมาเปิดอีกไหม รอดูก่อนเนาะ
เปิดถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
เออ เออไม่ไม่ไป ไม่ไปโรงแรมวันเนี้ย
ไอ้แบงค์ยังอยู่ป่ะ
อยู่
ยังอยู่ แกก็ว่า
เอ อ
มันไปกรุงเทพเลยอยู่
เป็นอะไรที่แปลกมาก
เรียกมันมาแล้วเนี่ย
มาเลยมันไปอีกแล้ว
สองคนนี้อายุเจ็ดสิบแล้วนะครับท่านผู้ชม เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่ารวมกันก็ร้อยสี่สิบ <laughs> สองคนรวมกันร้อยสี่สิบนะ โอ้ ไอ้ดาวเผินนี่เท่าไหร่หก โอ้เจ็ดสิบแล้วไม่ใช่เหรอ เอา
ย่างเจ็ดสิบสองแล้ว
เอาเผินเจ็ดสิบสองเหรอ
เต็มแล้วย่างย่าง
ฮะ
ขึ้นเจ็ดสิบสอง
เจ็ดเท่าไหร่นะ
เนี่ยขึ้นเจ็ดสิบสองวันนี้วะ
เอาเผินเจ็ดสิบสอง
เออยังยังไม่ถึงกลางกลางกลางมีนาเมษาแล้วมั้ง
เหรอ เจ็ดสิบสองโหเสื้อลายเจ็ดสิบสองครับช่างนี่เท่าไหร่ฮะเจ็ดเท่าไหร่นะ
ก็เท่าเท่า
เจ็ดห้า
มันอ่อนเดือนอ่อนเดือนกัน
อ๋ออ่อนเดือนกันรุ่นเดียวกันนะผู้ชมให้รุ่นเดียวกันทำไมมันดูเหมือนคนละรุ่นเลย
รุ่นเดียวกัน
เสื้อลายดูหนุ่มกว่าสิบปี
อ้าว พูดเลย มันน่าให้มาคุยด้วยไหม
เออ
โอ้ตาย
เสื้อลายดูหนุ่มกว่าสิบปีฮะ เสือเผินดูเหมือนจะอ่อนกว่าสิบปีอ่ะ ผันไม่โกกผมอ่ะเนาะเออมันต้องโกกผมเลย
บ้านไม่ไหวหมดเนี่ยสบายเลยไหม
ให้โกกผมอ่ะ แล้วดู ผมนี่เท่าไหร่ฮะ สี่สิบแปด ผมยังขาวหมดแล้วเนี่ย อ๋อวันนี้ปีใหม่ครับท่านผู้ชมนะวันนี้มาเจอผู้ใหญ่สองท่านเนาะรู้จักกันมานมนานชาวอุตรดิตถ์ อาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะครับ คนเสื้อลายผู้จัดการโรงแรมนะครับคนขวานี่ช่างในตำนาน อันนี้ก็เป็นวันดีนะครับปีใหม่ ได้มารับพรจากผู้หลักผู้ใหญ่เอ้รับพรยังไงไม่ให้พรลูกหลานกันไปยัง ฮะ ปีใหม่เนี่ย เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ละเจ็ดสิบกว่านะครับ ลาไปก่อนท่านผู้ชมนะฮะสำหรับ โอ อุตรดิตถ์นะครับวันนี้ได้โอกาสเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะอายุมากแล้วโอ้โหแข็งแรงอยู่เนี่ยเนาะแหมดูแข็งแรงทั้งคู่อ่ะ